ชีวิตลมหายใจเข้าหายใจออก มีกายเป็นเปลือกนอก แต่สองอย่างนี้ก็สำคัญเหมือนกัน นะ เท่าเท่ากัน ดูแลกายรักษากาย ให้อยู่ดีมีสุข จิตใจก็ความ เป็นหนึ่งรวมในกายนะหายใจเข้าไปก็ว่าง นะว่างไม่ลอยไปไหนว่างอยู่ในกาย นะที่เราบอกว่า อนัตตานะความไม่มีตัวตนลมของเรา แต่มันไม่มีตัวตน หมายถึงการไม่มี สิ่งที่มันแบกหนักไว้ในลมหายใจนี้ นะหมายถึงการที่เรา เข้าใจเห็นสภาวะกาย สภาวะรูป สภาวะเสียง นะเป็นภายนอกเป็นเปลือกนะเหมือนกายของเรา ภาวะภายในจิตใจของเราความว่าอนัตตาความไม่มีตัวตน ก็คือความไม่ได้ยึดมั่นถือมั่น กับกาย แต่ก็มีอยู่ ไม่ได้ทิ้งมันไปไม่ได้ ไม่สนใจดูแลอยู่ นะดูแลกาย เพราะเรายังพึ่งกายนี้อยู่ นะ แต่ก็เมื่อดูลมหายใจดูกายภายใน มันคือความว่าง เห็นรูปก็รู้ว่ารูป เห็นเสียงได้ยินก็รู้ว่าเสียง เสียงเพราะเสียงไม่เพราะก็รู้ว่า ตาม เสียงที่เราได้ยิน รูปสวยรูปไม่สวย สิ่งภายนอก มันเป็น อนัตตา ความไม่ไม่ใช่ตัวตน ที่แน่นอนเที่ยงแท้ แต่ความเป็นลมหายใจที่เบาสบาย แต่มันก็เป็นตัวตนภายในนะสิ่งที่เรา รู้จักมันอยู่ แต่ก็ไม่มีรูป นะ ภายในลมหายใจของเราไม่มีรูป นะเป็นอนัตตา แต่ก็มีความรู้สึก รู้เห็น ภายนอก นะมีสติควบคุม ไม่ได้ละทิ้งตอนไหนตอนนี้ยังใช้มันอยู่ นะเราอย่า คิดว่าเราปรงนะแต่ปรงที่จิตใจ นะไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นต่างหากนะสติ ความคิด แค่รู้ นะให้สภาวะ เข้าใจ ให้ถึงทั่วพร้อมทั้งภายนอกและภายใน ที่บางคนภายในจิตใจ สับสน อัดอั้น ไม่ได้เป็นอิสระ คือโดนบังคับ ภายในเราใจเราถูกบังคับ บางทีก็บังคับด้วยตัวเอง นะ บังคับ ให้อยากจะเป็นอย่างนั้นอยากเป็นอย่างนี้พอไม่ได้ ก็เสียใจนะหรือ จะทำอะไรแต่ไม่ได้ทำ ดังใจที่ทำการที่เราจะได้เจริญภาวนา ที่ได้เกิดมา ใน ปัจจุบันนี้นะ ได้เป็นมนุษย์ได้เป็นคนที่สับสนวุ่นวาย แต่ก็หาความสงบภายใน รวม ลมหายใจ เป็นจุดเดียว และดูลมหายใจว่างที่ไม่วุ่นวาย แต่กายวุ่นวายความคิดวุ่นวาย ก็เรื่องของกาย เรื่องของความคิด นะเพราะมีกาย มีความคิด ที่ต้องคิดต้องทำ แต่จิตใจไม่ได้วุ่นวาย สงบนิ่งก็ดู กายดูความคิด นะว่ามันคิดดีหรือเปล่า ใจที่สงบดู ความคิด ถ้ามันไม่ดี คิดคนอื่นไม่ดีก็อย่าไปใช้อย่าให้มันคิด กายวุ่นวายก็ดูกายการทำงานของกายไป เพราะยังมีร่างกาย ต้องทำงาน ต้องดูแลรักษา ใช้ให้มัน คุ้มที่สุดนะเมื่อวันที่แก่ชราที่ทำอะไรไม่ได้ ก็ไม่ได้ทำอะไร แต่ตอนแข็งแรงอยู่นี้ นะใจก็ต้องแข็งแรงนะใจไม่ฟุ้งซ่าน จิตไม่ฟุ้งซ่านรวมจิตรวมชีวิตเป็นหนึ่ง อยู่กลางกายนี้อยู่ในตัวกายนี้ ยังมีกำลังพร้อม ไม่อ่อน กับสิ่งที่ มันส่งผลความไม่สำเร็จของชีวิตก็ดี หรือไม่สำเร็จดังความคิด มันส่วนของความคิดผิดหวังบ้างมันเรื่องธรรมดา แต่ขอให้จิตใจนี้มองเห็นว่ามันคือเรื่องของทางโลกมันคือเรื่องของภายนอก ใจนี้ก็เข้มแข็งมีพลัง ไม่ถูก ความผิดหวังมาทำให้ ใจเราต้องอ่อนล้า ถูกครอบงำเสีย จิตใจเราก็ถูกครอบงำ โดยความไม่สม ดังคิด ครอบงำใจเราเพราะใจเราแยกไม่ได้ เมื่อมันไม่ได้ดังความหวังไม่ได้ดังใจ ก็ท้อใจก็เหลือหดหู่เหลือนิดเดียว ที่เหลือก็ความคิด ทับถมใจไว้ ทับถมจิต ชีวิตของเราไว้ เราก็ ไม่มีความสุขใจก็ถูกครอบงำโดนข่มเหง ด้วยตัวเราเองด้วยความคิดของเราเอง ด้วยความเศร้าหมอง เอามาใส่ครอบงำจิตใจ ให้เราก็ เหมือนไม่มีชีวิตไม่เป็นตัวของตัวเอง เมื่อเรามีสติอย่างนี้เข้าใจอย่างนี้ จิตใจก็อยู่ส่วนสงบ มองดู เห็นกาย ก็ทำงานไปกายมันก็เหนื่อยไป แต่ใจนี่ไม่เหนื่อย หมายถึง สงบมีพลัง มันเหนื่อยกายก็พัก มันเหนื่อยกับความคิดก็พักสมอง เติมพลังให้จิตใจ ไม่ให้ถูกครอบงำ เพราะเรา ใช้ชีวิตใช้จิตจิตนี้ดู นะมองเห็น เออกายวันนี้มันทำนั่น ความคิด การงานมันก็ทำไป แยกกายแยกความคิด แยกจิตแต่มันก็อยู่ในกายนี้ไม่ได้แยกออกไปไหน มันอยู่ในในร่างกายนี้เพราะเรายังมีร่างกายธาตุสี่ เป็นเปลือกคุ้มครอง ความคิดก็เริ่มความคิด คิดดีก็ คิดต่อไป ทำต่อไป คิดอกุศล คิดคับแคบ ก็จะมีแต่ คับแคบ มีแต่ตัวเราคนเดียว ไม่มีใคร ไม่มี เครือข่าย ไม่มี การแผ่จิตแผ่ใจให้คนอื่น ช่วยคนอื่น แบ่งให้คนอื่น แบ่งปัน ความดี แบ่งปันสิ่งที่เรา แบ่งได้ ความคำพูด ดีๆ คำพูดที่ มอบให้ นั่นก็คือการแบ่งปัน เรา ต้องอยู่กับความจริง มีกายด้วย มีจิตอยู่ภายใน ถ้าอยาก ฝึกให้มันสงบ นิ่งสงบ ไม่เร่าร้อน ไม่แสวงหาจาก ตรงไหนจงแสวงหาที่ในกาย มองที่ อารมณ์ นะก็จะค้นคว้า ว่าเราเป็นอย่างไร ตัวตนจิตใจความคิดเราเป็นอย่างไร เมื่อรู้จักมัน จะ ทำอย่างไร จะเดินต่อไปอย่างไร นะที่จะสร้างความดี ให้มีกำลังจิตกำลังใจ กำลังบุญ เพื่อเป็นกำลังจิตใจเรา ให้ระลึกถึงคุณงามความดี อันไหนไม่ดีก็ลดละลงไป อันไหนที่ทำให้เรา ไม่มีความสุข เราก็ต้องทำให้มันมีความสุขกาย สุขใจ ที่สงบอยู่ภายใน เติม พลังของเราเข้าไป ส่วนธรรมพุทธนะโมพุทธายะ บ้านป่าตึง ตำบลแม่ออน อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นสถานที่ประพฤติปฏิบัติ พิจารณากาย ความคิด พิจารณาชีวิต จิตใจของเรา ให้เรามีกำลัง จิตใจมีกำลังกาย ผ่านชีวิตผ่านบททดสอบ ผ่านอุปสรรค ที่เข้ามา ที่มาหาเราให้เราได้พบเจอ เราจะมีวิธีอย่างไร แยกแยะมันอย่างไร แก้ไข มอง กาย มันทำอะไร มองความคิด มันคิดอย่างไร เราจะยับยั้งส่วนไหนฝึกฝน ยับยั้ง ให้อดทน รอเวลา มันฝึกฝนที่เรานี้กายนี้ เราก็จะผ่านไป ให้มีความสุข ไม่มีอะไร ที่เป็นความทุกข์จะตามมาทีหลัง ก็ขัดเกลามองมันไปเรื่อยๆนะ ศึกษา ลองผิดลองถูก นะเพื่อให้มัน มีความ รู้ทันมันมากขึ้นรู้ทันอารมณ์ สิ่งที่มากระทบมาเจอกับเรา พิจารณาไป ของแต่ละคน ไม่เหมือนกันนะ ต่าง กันสิ่งที่ได้พบได้เจอได้เข้ามาบางคน ปิดกั้นตัวเอง อยู่ในโลกส่วนตัว พูดอยู่กับคนเดียว ไม่ยอม เจอความจริง ชีวิตก็ต้องเจอกับความจริงว่าเรา รู้สึกอย่างไรนะ แล้วในสิ่งที่เราเจอ เราก็จะพอที่จะพิจารณา กลับมาทบทวนว่าเจอแล้วเป็นอย่างไรนะ จิตใจของเรา ความรู้สึกของเรา สติของเราควบคุมมันได้ไหม นะไปเจอของจริง เล่นจริง นะนั่งฝึกฝนตอนนั่งสงบนี่ ก็สงบอยู่ พอเจอ ของจริงเข้ามาหาเรา เราจะทำได้เหมือนที่เรา มา ประพฤติปฏิบัติจริงๆตอนนี้ไม่มีใครมายุ่งไม่มีใครมา ทดสอบเรา พอออกไปข้างนอก ความวุ่นวายสับสนมากมายต้องเจอคนโน้นคนนี้ คนนั้นพูดอย่างนี้คนนี้พูดอย่างนี้ เอาละไม่มั่นคงสับสนแล้วจะเอาอย่างไรดี เมื่อจิตไม่มั่นคงก็เปลี่ยนไปตามเสียง เปลี่ยนไปตามเขาพูด เขาชวน เขาเสนอมา เราต้องมั่นคงให้ดีเพราะเราก็รู้แล้วว่า เราไม่มีความมั่นคงแสวงหาอะไร ที่จริง สิ่งที่เราแสวงหามันอยู่ที่กายเรานี้ อารมณ์มันก็พาเราไปตรงนั้นตรงนี้ ผ่านรูปตามภาพ เมื่อเราสงบลงได้ จิตรวมเป็นหนึ่ง เป็นทางแห่งชีวิต จุดศูนย์กลางคือลมหายใจเป็นทางแห่งชีวิต เป็นประตูแห่งชีวิต จะเข้าจะออกก็ต้องผ่านประตู ลมหายใจ เวลาจะเกิดอารมณ์ต้องเข้า คลอดออกมา ต้องให้ทารกต้องร้อง เมื่อมีลมหายใจชีวิตเข้าไป ตอนแรกหายใจอยู่กับ ลมหายใจเดียวกับแม่นะพอคลอดออกมา ลมของตัวเองต้องเข้ามา ต้องหายใจด้วยตัวเอง เมื่อ โตขึ้นมาเมื่อเราประพฤติปฏิบัตินะเราก็ดูลมหายใจมันคือชีวิต มันคือความไม่มีตัวตน แต่มันมีอยู่ นะมันไม่ได้หายไปไหน แต่มัน จับมันไม่ได้นะมองด้วยตาไม่เห็น แต่มันมีอยู่ลองกำหนดรู้ลมหายใจเข้าเห็นไหม แต่มันไม่มีตัวตน แต่เรารู้อยู่ภายนอก ได้ยิน เหมือนเราได้ยินเขาผ่านไป เหมือนการวาง จิตมันวาง แต่กายมันยังไม่วาง แค่เรียนรู้ว่ากายก็คือกาย มัน มันขอให้เราได้ใช้ก่อน เมื่อวางมันหมดเวลาเราก็จากมันไปได้โดยไม่มีห่วง เราไม่ได้ยึด แค่จิตมัน เข้าใจความเป็นจริง แต่ตอนนี้มันก็ต้องอยู่ในกายนี้ก่อน ไม่ให้มันล่องลอยไปโดย ไม่รู้ว่ามันจะไปไหน มือลอย ไม่ได้ คนไม่มี มีแต่ร่างกายไม่มีชีวิต นะไม่รู้จักชีวิตของตัวเองว่ามันอยู่ในกาย มีสติสัมพัญญะ มีตา มองเห็น มีกาย เครื่องทำงานไป นอกนั้นทุกข์บ้างสุขบ้างสมหวังบ้างไม่สมหวังบ้าง มันเป็นธรรมดาของชีวิตที่ได้เกิดมา สิ่งสำคัญกลไกมันว่าเรา ใจเราจะไปยึดกับความทุกข์ที่เข้ามา และปล่อยไม่ได้ มันก็ติดอยู่ที่จิต จิตก็ทุกข์ไปด้วยทีนี้ โดนความแค้นความพยาบาทไม่พอใจเข้ามา พ้นไปแล้วจิตก็ยังแค้นอยู่ยังยึดอยู่ ยัง โกรธอยู่ยังพยาบาทอยู่ นะที่เขาฝึกปล่อยก็คือปล่อยที่จิตใจนะบางคน ฝึกปฏิบัติธรรมปล่อยที่ใจปล่อยที่ปาก แต่พอเอาจริงๆใจยังไม่ได้ปล่อย